สวัสดีค่ะ ที่นี่บ้านสวนไม้หัวดอกสวยนะคะ วันนี้พามาดูพลับพลึงเมืองกาญจน์ค่ะ นี่พลับพลึงเมืองกาญจน์ของหายากนะจ๊ะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ อันนี้ดอกที่เห็นตุมๆนี่ก็คือเย็นนี้ก็บานแล้วค่ะ ประมาณ โอ้ไม่ใช่ว่าเย็นสิเนาะนี่ตอนนี้เย็นละ ตอนนี้หกโมงครึ่งแล้วนะคะ ยังไม่มืด เดี๋ยวคืนนี้ประมาณสองถึงสามทุ่มเนี่ยเขาจะบานออกมาสวยมากๆนะคะ พลับพลึงเมืองกาญจน์นะคะ เป็นที่ร่ำลือเลยล่ะอ่ะ สวยมากนะคะ ถ้าคืนนี้ถ้าไม่ลืมจะมาถ่ายคลิปให้ดู อันนี้เป็นเอ่อบานตั้งแต่เมื่อวานตอนเย็นนะคะ ตอนนี้เหี่ยวไปแล้ว ก็มีกอข้างในด้วยเห็นไหม เห็นไหมแอบบานอยู่ข้างในเห็นไหมเออ สวยมากค่ะ ฤดูที่เป็นฤดูฝนแรกของปีที่มีฝนตกหนักๆนะคะ เราจะได้เห็นพลับพลึงบานกันทั่วสวนเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นมหาบัวขาว เศรษฐีนางกวักนะคะพลับพลึงเมืองกาญจน์นะคะ อันนี้นะพลับพลึงเมืองกาญจน์นะคะ และก็มหาบัวแดงนี่อันนี้นะคะ มหาบัวแดงก็คือสีแดงๆสดๆแบบนี้เลยนะคะ ด้านนู้นก็มีอีกนะคะ บานเยอะเลยค่ะ ที่นี่บ้านสวนไม้หัวดอกสวยมีไม้หัวประเภทนี้เยอะมากๆนะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ ดอกไม้สวยๆที่บ้านเราก็ ติดตามกันได้นะคะ ที่ Facebook Fanpage ไม้หัวดอกสวยค่ะ นะคะ หรือว่าโทรศัพท์มาที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง สาม เจ็ด นะคะ Line at yung ค่ะ ใส่เครื่องหมาย at sign นะคะ เราใส่ yung นะคะ ก็ทักกันเข้ามาได้นะคะพลับพลึงเมืองกาญจน์นี้มีแบ่งขายอยู่นะคะ ตอนนี้มีหัวแม่แบบใหญ่ๆเลยนะคะ ที่ยุ่งรื้อมาเอาไว้สำหรับรอปลูกหรือว่ารอขายกันต่อไปนะคะ หัวใหญ่เราก็ไว้เป็นแม่พันธุ์เนาะ แต่ก็มีแบ่งสำหรับเพื่อนๆที่อยากเอาไปเป็นแม่พันธุ์บ้าง ก็ลองทักกันเข้ามานะคะ เดี๋ยวส่งรูปให้เลือกนะคะ วันนี้ยุ่งลาไปก่อนค่ะ ฝากเบอร์โทรศัพท์ไว้นะคะ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง สาม เจ็ด ค่ะ บ๊ายบายค่ะ